สวัสดีค่ะทำคลิปแรนดอมกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะที่ ท่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ เป็นบุญสัมพันธ์กับไพ่กับอาจารย์ เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงให้มาเจอ ลองฟังดูนะคะเผื่อเป็น guideline ในชีวิตของท่านก็ได้นะคะ นับจากวันที่ท่านเห็นคลิปนี้ไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง และก็ไพ่เนี่ยเขาอยากแนะนำอะไรกับท่านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับท่านผ่านไพ่นะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนที่จะอ่านไพ่อ่านดวงของท่านออกมาค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง โอ้โห ดูสิไพ่ใหญ่ที่สุดในสำรับเปิดขึ้นมาใบแรกเดอะซัน ชีวิตท่านกำลังมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ โอ้โหขนลุกเลยนะ ต่อไปนี้ใครก็ตามที่อยู่ในภาวะที่ ลำบากยากแสนเข็ญอะไรก็ว่าไปไม่ว่าจะทุกข์ใจในเรื่องของเงินเรื่องของงานเรื่องของความรัก ต่อไปนี้ จักรวาลให้ท่านแล้วค่ะ เปิดดวงให้ท่านแล้วค่ะ เดอะซันคือไพ่แห่ง ชื่อเสียงความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ นี่คือเป็นการเปลี่ยนแปลงบางท่านมีเกณฑ์ได้คู่ทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะ บางท่านก็มีเกณฑ์ร่ำรวยมหาศาลเกิดขึ้นได้โชคฟุกฟุก โอ้โห หมายเลขสิบเก้าก็เด่นมากๆเหมือนกัน สิบเก้า เป็นเลขพลิกชะตา เป็นหมายเลขของไพ่เดอะซันค่ะ อ่ะ พลังงานใบถัดไปค่ะ อะไรจะเกิดขึ้น ห้าดาบค่ะ พลังงานไพ่ใบนี้ท่านจะเอาชนะคู่แข่ง ใครก็ตามที่คิดไม่ดีกับท่าน อ่า ใส่ร้ายป้ายสีอะไรก็ตาม ต่อไปนี้ ท่านจะไม่หงอไม่ยอมอีกต่อไป ท่านจะพิสูจน์ความรู้ความสามารถของท่าน ให้เขาได้เห็น ให้คนในสังคมได้ประจักษ์นะ ให้ที่ทำงานให้ระดับบิ๊กทั้งหลายเห็น ว่าท่านมีดีเก่งค่ะ ท่านชนะคู่แข่งค่ะ ไพ่วันนี้ ความสำเร็จเกิดขึ้นด้วย อำนาจแห่งความรู้ความสามารถของท่าน นะคะ พลังของท่านมีเต็มที่เลยค่ะ ไพ่ใบนี้ท่านไม่ใช่เป็นคนอ่อนแอค่ะ ต่อไปนี้ท่านจะยืนหยัดและสู้ ทุกรูปแบบ ที่อยู่ในกฎเกณฑ์กติกาของสังคมนะ ท่านเป็นคนเคารพกติกาของสังคมด้วย หมายเลขห้าดาวพฤหัส ยอม เฉพาะที่เห็นว่า ยอมได้อะไรที่มันเป็นความถูกต้องท่านจะไม่ยอมอีกต่อไปนะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะ เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นอีก เรื่องของการปฏิบัติธรรม ต่อไปเนี้ยท่านจะเข้าไปสู่โหมดของการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะคะ ท่านจะภาวนาก่อนนอนก็ได้บทสวดไหนก็ได้จะบทของพระแม่กวนอิมก็ได้แล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่ท่านเลยชินบัญชรก็ได้อะไรก็ได้ท่องสวดภาวนา นะคะจะเป็นการหนุนดวงชะตา การสวดมนต์ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งและดียิ่งขึ้นก็คือตื่นเช้าใส่บาตรนะ ใส่บาตรแล้วก็ถวายบุญกุศลให้กับเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วขอพลังบุญมาเปิดดวงชะตาท่านแล้วท่านจะยิ่งใหญ่เหมือนไพ่ใบนี้นะอาจารย์จะขอไพ่อีกสักสามใบนะคะ พลังงานใบถัดไปเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะคะพลังงานไพ่แปดดาบค่ะแน่นอนค่ะ บางครั้งปัญหามันก็ยังมีอยู่นะคะเราต้องค่อยๆแก้ อาจารย์บอกแล้วว่าพลังงานห้าดาบท่านจะไม่ยอม แบบนี้อีกต่อไป อ่านะคะไพ่แปดดาบคือการยอมคนอื่นมากจนเกินไปการไม่รู้ค่าของตัวเอง ต่อไปเนี้ยไพ่ใบนี้มันอาจจะเคยเป็นในอดีตของท่านนะ ที่ยอมใครเข้าไปหมดนะคะเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่อยากมีเรื่องมีราวนะเพราะเราเป็นคนใจดีอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยนะคะถ้าเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามถูกกดดัน เหมือนไพ่แปดดาบท่านจะเป็นยังไงดูพลังงานไพ่ใบถัดไป เห็นไหม ดีวิวขึ้นมาท่านไม่ยอมแล้วนะ อ่าท่านไม่ยอมท่านจะต้อง แบบพิสูจน์ตัวท่านเองเหมือนที่อาจารย์พูดนะอ่ะขอพลังงานใบ ที่หก คลี่คลายปัญหาแบบไหน ไพ่เก้าไม้นะคะ การยืนหยัดค่ะ ยืนหยัดที่จะอยู่ตรงจุดนี้ไม่มีการยอมถอยนี่เห็นไหม คุณยืนอยู่ตรงนี้ใครจะก้าวล้ำเข้ามาในอาณาเขตหรือพื้นที่ของคุณ ในที่มันเป็นที่ของคุณไม่ได้ คุณจะไม่ยอมเสียแม้แต่นิดเดียวของพื้นที่ของตัวเองค่ะไพ่ใบนี้ อาจารย์ถึงบอกว่ามันถึงเวลาไงถึงเวลาที่เราจะ รักษามาตรฐานของเราคนเรานะอาจารย์บอกเลยว่าเราอะต้องเคารพตัวเราเอง อ่าเคารพตัวเราเองเชื่อมั่นในตัวเองจะไม่มีใครกล้าตอแย กับเราอีกต่อไป ขอไพ่สรุปแล้วนะคะ พลังงานไพ่สรุป ขอสองใบเลยและก็เป็นไพ่ คำแนะนำนะคะสองใบค่ะ ไพ่บอกไว้ยังไง ไพ่สรุปไพ่บอกว่า เจ็ดถ้วยนะคะไพ่เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ แห่งความคิดจินตนาการค่ะ ไอเดียความสร้างสรรค์ ผลงานโปรเจกต์โครงการต่างๆ ท่านจะใช้ความคิดการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน นะการทดสอบทดลอง สามเหรียญการขอความร่วมมือกับคนอื่นหรือแม้กระทั่งการนำเสนอในโปรเจกต์โครงการของเรา ที่เราสร้างขึ้นมาเราจะมีการแบบไปนำเสนอไปอธิบาย นะคะในเรื่องของผลงานของตัวเอง ท่านจะได้รับ การเซ็นสัญญา นะคะได้ลูกค้าค่ะไพ่ใบนี้นี่คือไพ่สรุปแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่าน ทำลงไปอ่ะมันกำลังตอบแทนท่านละ ทุกคนเห็นละเห็นในผลงานเห็นในความดีความสามารถของท่าน นะคะอาจารย์มองว่าเพชรย่อมเป็นเพชรนั่นแหละ มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องพิสูจน์ตัวท่านเองนั่นแหละทุกคนจะให้การยอมรับ การงานท่านจะปังมากๆสามเหรียญมันคืองานเข้ามาตลอดเงินไหลเข้ามาตลอดค่ะ นี่คือความดีของไพ่สามเหรียญเพราะท่านเป็นคนมีความสามารถมีพรสวรรค์นะคะ และก็มีพรแสวงด้วย นี่คือตัวท่าน นะคะและต่อไปนี้ท่านก็จะเป็นการที่แบบโปรโมตตัวเองเป็น คนเรานะถ้าไม่รู้จักโปรโมทไม่รู้จักการขาย ขายสินค้าของตัวเองขายงานของตัวเอง นะคะการสร้างตัวเอง มันก็ไม่ success ต่อไปเนี้ย เห็นไหมจินตนาการล้ำเลิศไหม ท่านจะขายแผนงานขายโครงการนำเสนอเก่งมาก ท่านจะมีชื่อเสียง ท่านจะมีความสำเร็จ งานท่านจะโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศก็ได้ อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งความรักสามเหรียญ เห็นไหมคะเป็นคู่กันแล้วเนี่ยยืนคู่กันอยู่เนี่ย อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานก็ได้ถ้าใครคบหากันมานานแต่ถ้าใครเพิ่งคบก็เหมือนกับ พัฒนาการเร็ว เขาถูกใจท่านท่านถูกใจเขามีความคิดความอ่านที่มันคล้ายๆกัน นะคะคนเราที่ถ้ามีพลังงานที่มันเหมือนเข้ากันได้อะนะคะ มันก็จะไปด้วยกันแบบราบรื่นนี่คือความรักที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นดวงที่จะดีขึ้นแล้ว นะคะเสริมดวงอย่าลืมนะคะที่เมื่อกี้บอกสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมใส่บาตรตอนเช้า ถวายเทียนหลอดไฟเสริมดวงเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ นี่คือสิ่งที่จะดีขึ้นกับท่านมากๆดวงท่านจะ สำเร็จแบบยิ่งใหญ่ร่ำรวยเงินทองเป็นล้านล้านขึ้นได้ ขอให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ เม้นไลค์แชร์ขอให้สำเร็จแบบเร็ววันทันใจ มีความสุขทุกท่านค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ